สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่ายุ่งๆเก็บงานส่งรถให้ลูกค้านะครับผมตอนนี้รถติดจองก็เยอะนะครับ รถก็ติดจองสี่คันห้าคันด้วยนะครับผมตอนนี้ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ก็วันนี้ว่างๆนะครับผมช่วงเช้าๆครับ จะมา รีวิวให้ดูนะครับรถเก็บงานเสร็จพร้อมส่งลูกค้านะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเก็บสภาพก่อนส่งนะครับผม กับช่างอ้วนของเราครับ ตัวนี้เป็นสามสิบเก้าแรงปีห้าเจ็ดเทอร์โบนะครับผม ตอนนี้เทอร์โบติดใหม่นะครับผมติดเพิ่มเติมเข้าไปครับเป็นโบ วี จี ครับผมเพิ่มแรงม้า แรงๆครับไม่มีเยอะ แบตใหม่หนึ่งลูกครับ เดี๋ยวกำลังเป่ากองใหม่นะครับผม ดูชั่วโมงไหนครับช่าง
สามสองห้าห้าครับ
สามสองห้า เป็นพอพีโอครับ ตอนนี้รถปีห้าเจ็ดนะครับผม ทำสีเป็นสีพรีเมียมครับ เป็นล้อทอง เอาคันเดียวก่อนนี่ มันไปบ่ได้ วี ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ คันนี้ราคาจบอยู่ที่ สองแสน เจ็ดหมื่น ห้าพันบาทนะผมสองแสนเจ็ดห้าพันบาทครับ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ จัดส่งโดยช่างอ้วนครับผม อันนี้ก็กำลังเช็ค เช็คร้อยนะผมเช็คพร้อมส่งครับตอนนี้ เนี่ยพวกเอาราคาเนี่ยครับคุณเนี่ยนี่ เดี๋ยวทางจัดตาเตบุญ เปิดไฟแน่เปิดไฟแน่ เครื่องครับไม่มีรอยแกะครับผม เครื่องสีเดิมครับ ชุดดันดินครับแน่นๆครับผม สวย ไฟหน้าครบครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ย สปอตไลท์ ลูกค้าเขาให้ติดให้นะสปอตไลท์เพิ่มเติมครับ เอาไปพร้อมใช้งานครับผมไม่ต้องไปซ่อม นะครับผม แล้วก็มีสลัก ลากเทรลเลอร์ให้ครับผม ชุดแขนเป็นของใหม่ครับผมแต่พ่นสีทับครับ นี่ครับของใหม่ครับผม แล้วก็คันนี้ก็ติดจองครับคันนี้ก็ติดจอง สี่สิบเก้าก็ เอาไปเก็บงานที่กาฬสินธุ์นะครับผม เร่งนี้เร่งนี้ มันใส่กล่องอยู่ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม รถสวยๆครับ คันนี้ก็เก็บสภาพพร้อมส่งแล้วผม ก็รถที่ เก็บสภาพเสร็จก็ประมาณนี้ครับ สวยๆประมาณนี้ครับผม อะไรคือวะ คือวะ นี่ ก็สีเงาๆครับผม
ทำสองปีที่แล้วครับ โอ้ย
<laughs> อย่าลืมใส่กล่องนะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ครับก็ กำลังเอาขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม คันนี้ก็ไปจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ไอ้ซุกปิดไฟตา โอ้ โอ้ย วางแห้ง โอ้ <laughs> เฮ้ย เบาหน่อยเบาหน่อย กระถ่ายบางงานตัว เอ้ยของ ได้เย็นนะ ได้เย็นวะ ครับก็ไปทางอุดรธานีครับผม